นี่คือเหตุการณ์ที่สะเทือนใจสำหรับผู้รักธรรมชาติและสัตว์ป่าเมื่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จับกุมกลุ่มพรานป่าที่ลักลอบล่าสัตว์ในเขตพื้นที่สำคัญของอุทยานและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือการพบเนื้อสัตว์ป่าถูกชำแหละและบรรจุถุงไว้อย่างชัดเจน แต่เรื่องนี้ยังมีความซับซ้อนอีกมากที่เราควรร่วมกันพิจารณา เมื่อคืนวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานายชยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาได้แจ้งถึงกรณีแรงที่เกิดขึ้นหลังจากได้รับสัญญาณเหตุจากเจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติการเฝ้าระวังในพื้นที่ตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีว่ามีบุคคลต้องสงสัย2คนได้เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตพื้นที่ดูแลของอุทยานโดยตรงซึ่งเจ้าหน้าที่จึงรีบสั่งการให้ทำการตรวจสอบที่พิกัด 47P0774753E1570101N ด้วยความรวดเร็ว เมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบผู้ต้องสงสัยทั้งหมด 3 คนประกอบด้วยนายเอกพจน์ นายจตุพลและนายพรพงศ์ซึ่งเป็นชาวบ้านในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมอุปกรณ์ล่าสัตว์อย่างครบมือเช่นปืนลูกซองยาวขนาดเบอร์ 12 พร้อมเครื่องกระสุนไฟฉายติดหัวและมีดอิโต้หัวตัดนอกจากนี้สิ่งที่จับตาคือการตรวจพบเนื้อหมูป่าที่ถูกชำแหละแล้วถึง 24.8 กิโลกรัมและเนื้อลิงกังอีกจำนวน 3 กิโลกรัมที่ถูกจัดเก็บในถุงอย่างเป็นระเบียบ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สรุปได้ว่าผู้ต้องหาทั้ง 3 ได้กระทำผิดด้วยการบุกรุกพื้นที่อุทยานและล่าสัตว์ป่าที่ถือเป็นการละเมิดพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการล่าสัตว์ป่าสงวนเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเด็ดขาดโดยผู้ที่ฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษทั้งในรูปของการปรับจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับตามที่กฎหมายกำหนด หลังจากจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 ไปยังสถานีตำรวจภูธรประจันตคามเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายอย่างเคร่งครัด และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การจับกุมพรานป่าธรรมดา แต่สะท้อนถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งคำถามที่น่าตั้งคือเราจะมีวิธีจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรให้ได้ผลระยะยาวและยังรักษาสมดุลของธรรมชาติได้ดี คุณคิดเห็นอย่างไรกับการจัดการปัญหาการล่าสัตว์ป่าแบบนี้ ความคิดเห็นของคุณอาจช่วยเปิดมุมมองและหาทางออกใหม่ๆร่วมกันได้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย